เรื่องราวของเนท มายเน็ตและสาวสวยในรูปถ่ายลอยกระทง เมื่อเนท มายเน็ตลงรูปถ่ายกับหญิงสาวคนหนึ่งในเทศกาลลอยกระทงทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตต้องสงสัยสุดๆว่าเป็นใครบ้างภาพนั้นแสดงถึงความสัมพันธ์ที่เป็นอย่างไรจนทำให้เนทต้องเข้ามาคอมเมนต์อย่างเป็นเหมือนเปิดตัวแฟนใหม่ ในภาพที่ลงไว้เนทและหญิงสาวจับมือกันอย่างอบอุ่นพร้อมกับภาพฉากหลังเป็นโคมลอยนับร้อยดวงทำให้แฟนคลับต้องขยี้ตาไม่พ้นพร้อมกับคอมเมนต์จากเนทที่เป็นอะไรบ้างทำเอาแฟนคลับต้องเข้ามาติดตามอย่างร้อนแรง แต่นี่เป็นเรื่องราวที่มีความเข้มข้นมากกว่าที่คิดการสืบหาข้อมูลจากนักสืบโซเชียลได้พบว่าหญิงสาวในรูปถือเป็นน้ำตาล วิลาสินี รัตนัยนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งหญิงทีมชาติไทยซึ่งก็ได้เที่ยวเทศกาลลอยกระทงในช่วงเดียวกันและถ่ายรูปที่ฉากหลังเป็นโคมลอยนับร้อยดวงเช่นกันทำให้เรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่สงสัยและต้องติดตามอย่างร้อนแรง แต่ข้อมูลที่นักสืบโซเชียลพบได้นี้ยังไม่ใช่เรื่องเสร็จสิ้นมีความสัมพันธ์ที่อาจเป็นอย่างไรและความสัมพันธ์นี้จะมีผลต่อการทำงานของเนทอย่างไรทุกอย่างยังคงเป็นลักษณะของความสงสัยและเรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องที่ต้องติดตามอย่างร้อนแรง และนี่เป็นเรื่องที่มีความเข้มข้นและเป็นเรื่องที่สงสัยอย่างมากคุณคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้มาฝากความคิดเห็นกันได้เลยนะครับค่ะ